สวัสดีค่ะ
สวัสดีคะ
เจอ่กับพวกเราสองคนอีกแล้วในคอนเทนต์เดิม
เพื่อนรีแอ
แม่
ค
ในที่สุดก็ถึงช่วงเวลาที่เรารอคอยแปลรักฉันด้วยใจเธอ
รอคอยแปลรักฉันด้วยใจเธอ EP
EP 3 สารภาพ โดน spoil อีกแล้ว
มันจะไปหลบยังไงพ้นน่ะ
ฉากนั้นนะคะทุกคน ฉากที่ทุกคนที่ดูแล้วน่าจะรู้ว่าฉากอะไรใน part 5แต่ประเด็นคือมันอ่านแคปชั่นไปแล้วว่าแคปชั่นว่า
อย่า
ตืด EP นี้ต่อให้เป็นภาพนิ่งมันก็แบบ spoil แบบพรึดเลยอะ
เออ
หลังจากเราได้ spoil มาเราก็เลยเตรียมสิ่งนี้มาด้วยค่ะทุกคน
ไม่น่ารอดปะ
เขานั่งแปลไม่ออกอยู่คนเดียวหรือเปล่า เขาคัดอะไรอยู่
กินมะพร้า
ว้าย
ว กินได้แล้วเหรอ
อารมณ์เหมือนดู Call Me by Your Name เลยอะฉากแอปริคอร์ดอะ
อืม เออ เออ
แล้ว
อืม
ต้องสังเกตหรอปะ
ไม่เหม็นเราอะ
อืม ก็อร่อยดีนะ
หน้ามันเหมือนกันนะ
เออแล้วรอบนี้โก้ไปที่ไหนอะ
ทิมมะพร้าวเปื้อน เปลี่ยนเรื่องเลยอะ
ไปญี่ปุ่น10 วัน เก็บกวาดบ้านด้วย เพราะเดี๋ยวตอนกูกลับมา เดี๋ยวกูพาเพื่อนกูที่เป็นไกด์ญี่ปุ่นกลับมาด้วย
เฮ้ย
มาละ
โอ้ดี
ผู้หญิงปะเนี่ย
เพื่อนหรือเปล่า
แล้วเต๋คุยด้วยปะเนี่ย เพราะว่าก่อนหน้านี้ตาลเคยบอกว่าจะตื่นตี 4มาวาดรูป ถ้าอยากคุยกันก็ตื่นขึ้นมาคุยด้วยกันตอนนั้นแล้วเต๋ก็ไม่ตื่นเว้ย แต่อันเนี้ยโอเอ๋วบอกว่าตื่นตี 4จะตื่นตี
อ้าย
4มาอ่านหนังสือ
ตื่นมาปลุกปะ
ฉันว่าเขาตื่นมาอยู่เป็นเพื่อน
โอ๊ย
อ่านเร็วมาก เฮ้ย
ดูทั้งสองคนนะเมื่อกี้
คือน้ำลายเลย ใครตอบก่อน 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 เต๋เต๋เต๋ โอ้ยน่ารักอ่ะ แลบลิ้นอะเอาก็ไปลูกโอ้ย
มีคนปลุกเห็นไหมเล่า
มึงเสียงนาฬิกาปลุกอันเดียวกับกูเลย
อ๋อเหรอ
เออ เสียงนาฬิกาปลุกอันนี้เลยทุกเช้าไปทำงาน ไม่อยากตื่นใช้ตั้งแต่ตอนเรียนอะ
ผมลิขิตอีกแล้วเหรอ
Oppo ใช้โทรศัพท์ Oppo มันเป็นเสียงของ Oppo Oppo Reno 4 5G ค่ะทุกคน
เอ้ย
BillkinPP เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยนาฬิกาปลุกไม่อ้า ตูตี
มึงอยาก้ให้กูอยู่ทำอะไรปะล่ะ
หนูเป็นพยาน พยานรัก
มึงอยากอยู่ทำอะไรปะล่ะ
ถ้ามึงจะถาม
โอ้
กูไม่อ่านหนังสือแล้ว เป็นกูกูไม่อ่านหนังสือแล้ว
ไม่ได้อ่านแล้วแหละ
เออ คุยกันทั้งคืน ไม่ได้อ่าน อยากอยู่ทำไรปะล่ะ
เป็นเพื่อนไง
กูกลับทำไมนี้อ่ะกูก็ถามมึงอยู่ไง
ตูตี้
ก็กูตามใจมึงไง
อืม
มึงไปนอนต่อเลยก็ได้
<coughs>
โอ้ ใจแม่นั้น
มันไม่ได้ไปนอนต่อหรอกมันยังไม่ได้นอนอีเตะอะดูทรง รอเลยเหมือนอารมณ์แบบเวลารอ happy birthday มันเกิดใครสักคนอะ
รอเที่ยง
ฮะ
จริงๆกูก็
คืนเหรอ
เออ
ตาสว่างนะ
อืม
ยังไม่ได้นอนยังไม่ได้นอนดูออก
กูอยู่เป็นเพื่อนมึงได้ มึงก็เปิด speakerphone ไว้ไง
โอ๊
แล้วกูจะได้ปลุกมึงเผื่อมึงหลับ
ย แหมไม่เปิด FaceTime เลยล่ะ
กำลังจะพูด
แล้วก็มีอะไรก็ถามได้
วิดีโอคอลไหม เออ
เออ
กูจะไปตะลุยโจทย์กับเพื่อนๆอ่ะ มานัดกันที่รีสอร์ท
คุยกับตาลปะ
ตาลนะ
โอเอ๋วอะ จะได้แบบมีพื้นที่กว้างๆแบบสนามสอบจริงเลย
อืม
อ้าว เหรอ
แล้วไอ้ไข่มันก็ปริ้นข้อสอบจำลองมาแบบเหมือนของจริงมาก
ไอ
acting มากแบบใช่มันต้องไปมัน
ต้องไปแล้วนะ
ขอโทษจริงๆมันต้องไป
ต้องไปติวกับเพื่อนจริง
อื ม
มึงสอบติดแล้ว แล้วมึงไปทำพลือ ฮะ
ๆแกเคยเป็นว่า โทรไปขอแม่อะแบบว่า
เออแล้วเพื่อนอ่ะอีพวกบอกสคริปต์อยู่ข้างๆอ่ะแล้วเพื่อนเปิด speakerphone นะเว้ย ต้องแล้วคือห้ามพูดต้องเขียน พอได้ไปพอตัวแบบ
มึงอยากฉลาดมึงก็ต้องทำเอง นี่มึงกี่คนเนี่ย
ไม่ให้
โอ้โหกูทำให้กูนี่ไม่ต้องทำอะไรแดกแล้ววันเนี้ย
มึงคือโอเอ๋วว่ะหวั่นไหวแล้วมึง
ดูดู feel special แล้วปะ เนี่ยเห็นไหมเล่า
อุ้ย
เอาแล้วเหรอ
โอ้ยมันไม่ได้ลูกมันไกลไป
มันไกลไป ส่งมาว่าอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ ถ่ายให้ดูหน่อย
เหมือนที่เขาบอกตาน่ะแล้วเขาถามว่าทำไมถึงว่าเราต้องบอกด้วยอ่ะ
เป็นห่วงไง
ก็เป็นห่วงไง
มึงแล้วข้างบนคือถึงฟูหนานยังถึงที่เรียนหรือยังอ่ะ
เออ
คือถามทุก
ฟู่หนาน
ตร ง ยิ้มอย่ายิ้มบาทูอยู่อ๋อฉากนี้ที่เขาเคยโอ๊ย เขาบอกมือให้ใครมึงว่าเฮ้ย
รอเพื่อนเพื่อน
มึงก่อนเลยเอาเลยเชิญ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 
เป็นคนสุดท้ายเหรอ มึงรู้ปะ เวลาเราจะไปอยู่แถวสุดท้ายหรืออะไรเราอยากเป็นคนพิเศษเว้ย
เราอยากมีเวลา take time กับเขานานๆมันต้องรีบไป
เพราะว่าถ้ามึงอยู่คนแรกคล้องเสร็จมันต้องเดินขึ้น แต่ถ้ามึงอยู่สุดท้ายคล้องเสร็จแล้วมันจะได้คุยกันแล้วเดินเข้าไปด้วยกัน
สบตาได้ไง ไม่มีใครทราบ
โอ้ยอีเด็กั
คร บ ทำมาเป็นสุภาพบุรุษต่อหลัง
ต่อหลังบอกว่าตอแหลปะ
เปล่า กูอยากนั่งกับมึงไง
เอาแล้วเหลา
กันซีนแล้วเหลากันซีนหนึ่งเหลา
เอาแล้วเหลา ถ้า แล้วถ้าเพื่อนเขาเว้นที่ไว้ให้นั่งกับบาสอะ
เขาพูดแล้วเขาจองก่อนพูดก่อนได้เปรียบ
เอาแล้วเหลานั้น
ไป
มึงดูตาโอ้ยเอาดี
เรือ
มึงลูกกูชัดเจนกับตัวเองมากเลยอะฉันไม่อยากให้เขาเสียใจเลยอะ
ฉันไม่อยากให้ใครเสียใจเลยที่นั่งอยู่เนี่ย
ฉันไม่อยากให้เขาเสียใจเลยอะ
เอาจริงๆกูก็ไม่อยากให้น้องบาสเสียใจด้วยอะแต่กูก็ไม่อยาก
ไม่อยากให้ใครเสียใจเลยอะ
ให้ลูกทั้งสองเสียใจด้วยอะ
ดูลูกกูหน้าจ่อยเลย
เออถึงรีสอร์ทแล้วนะ เดี๋ยวคืนนี้โทรหานะ
สีภาพยังคงสวยเหมือนเดิม
คืนนี้จะได้โทรหาปะ เป็นกูนะ กูกันซีนแน่
ทำไมเป็นคนอย่างนั้นอ่ะ
ไม่ได้โทรหรอกเอาเป็นคนชัดเจนกับความรู้สึกก็ยังไม่ได้เป็นแฟนกันปะ
น่า ก็เป็นคนคุยปะคนคุยก็คือ to be แฟนปะ
ไม่โสดก็คือโสด <laughs> ไม่โสดก็คือโสดปะ
ก็ใช่
ไม่งั้นมึงจะรอให้เขาเป็นแฟนกันก่อนแล้วค่อยไอ้นี่เหรอก็อันนั้นไม่ได้ไงอันนั้นอะไม่ได้อันเนี้ยมันยังแบบ
ไม่ได้อันนั้นน่ะผิดนะ to be แฟนแปลว่ายังไม่ได้เป็นแฟนค่ะทุกคนใช่ใช่
เออ
ไม่พอเจอ
คิดถึงเหมือนกัน
อู้ตายแล้ว
โอเค แค่นี้ก่อน บ๊ายบายครับ
เล่นชัดมากแบบ
ชัดมาก
คิดเหมือนฉันไหม
ใช่ แต่ฉันน่ะชอบ Call Me by Your Name มาก
มากเหมือนกัน
ทั้งแสงสีเสียงกลิ่นอายทั้งหมดมันแบบ มันอุ่นมันแบบ
แล้วถ้า พี่จะจบแบบคอมีบอกเลยว่าตาย
ไม่แน่จับจับ
แหม นอนหน่อยบ้าแล้วดีด้าเลยนะ
ดีด้าอะไรเขายังไม่ทำอะไรเลย
น้อง
เริ่มปฏิบัติภารกิจแบบให้เต๋แบบ รู้สึกอะ
คุณสอบจริงๆด้วยอันนั้นนั้น
อุ้ย ไม้บรรทัดในมือสั่นไปหมดแล้วครับ ในมือกูเนี่ยจะตีลูกให้ขี้อ่อยเหลือเกิน ฉันรู้ทันนะโอเอ๋ว มาแล้วมาแล้ว
ฟาดไป
อย่าเขี่ยนะฟาดได้แต่อย่าเขี่ยนะเขี่ยแล้วมันขนลุกอะ
ฟาดไป
ใกล้หมดเวลาแล้วนะ
โอ้ย
เสียงซิปอะ โอ๊ยโอ๊ย ไม้นั่นน่ะ ทำไมทุกอย่างมันดูมีนัยยะไปหมดเลยวะ ลูกฝนดิ่งเชื่อแม่อย่าฝนสลับโอกาสถูกน้อยกว่ามือมันแตะเยอะนะเนี่ยมันแตะเยอะนะเนี่ย
เขา
อิด
อื
พีทไม่ใช่ของ
ไอ้เหี้ย
ม เขา
โอเอ๋
ปล่อยมือ
จงใ
ว
จากคนนึงไปหาอีกคน
จ
59 คะแนน
นึง
อุ้ย
กูบอกแล้วมึงว่าหลังจากเนี้ย โอเอ๋วอะ
เป็นระยะลองใจแล้วค่ะอุ้ย
มึง ลูกกูน่ะมีแผนในใจเดินยิ้มมาเมื่อกี้
จริตจะก้านานะ
โอ้ ยโอ้ย
ทำไมมันรู้สึกไปหมดเลยวะ
อ้าย มึง อีคานเข้ามาเมื่อกี้ มึง Call Me by Your Name มากเลยอะ ตอนเนี้ย
แล้วเพลงคือได้มากกั้นหายใจอันเนี้ย โอ้ยตื่นเหรอ
ไอ้เหี้ย
โอ้ ย
จีนปีหน้าไปเที่ยวด้วยกันปะ ไปกันสองคนหลังสอบ admission เสร็จอะ ไปหาขนมกินกันปะ
เขาชวนไปเดท
อืม
มึงแต่ลูกกูไม่ไอ้นี่แล้วว่า
เขาแบบเขาเริ่มชัดเจนให้แล้วอะตอนเนี้ย
อืม
สงสารบาสว่า
ดูก่อนนะ
ไปดิ เดี๋ยวกูชวนพวกไอ้มดไปด้วย
เขา นั่นไง
เขาเพิ่ง
เขาพูด
ไปสองคนไม่หนุกหรอก
พูดว่าไปกันสองคน
ว่าจะไปกันสองคน หงอยเลย
ความรู้สึกเหมือนไอเต๋วันนั้นอะ
เหมือนลูกกูวันนั้นเลย เหมือนลูกกูวันนั้น
ไปกินโอไปกินโอเอ๋วแล้วติวแล้วทายศัพท์ด้วยกันปะอ๋อกูชวนมาหมดเลย
กูติวให้ไหม
โอ๊ยดู
อุ้ยขอโทษโดนนมเพื่อน กูติวให้พ่อ
โอ๊ยฝืนนะเนี่ยไม่ได้อยากไปนั่งใกล้หรอก
มึงตื่นมาติวหนังสือตอนตี 4ด้วยเหรอ คือกูจะไปเดินริมหาดปะ
เอ้ย
ไปละ อืม
ไม่ได้ชวนหรอกจังหวะเมื่อกี้
อารมณ์ไหนวะ
โอ๊ยดูตาดีมึง
อุ้ยอยากว่า ดีจังวะ
มึง โอ้
โอ
โห
้
เกาะเกาะ
โอ้ย ยังไง
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยป้าโอ๊ยโอ๊ย
ความอ้อมอ่ะ
โอ๊ย ไอเปเนี่ยบอกเลยนะเล่นไม่ดีอ่ะปรึดไง ทำไงล่ะทีนี้
ที่มันชวนกูไปเที่ยวอ่ะ กูก็ไม่ได้อยากไปแล้วอะ
ทำไมวะ
โอ๊ยเขี่ยอยู่นั่นน่ะลูกชาย
มึงเบื่อมันเหรอ หรือว่า
มึงชอบ
มึงชอบคนอื่นจ๊ะ
อืมโอ๊ยอย่ามอง
เขี่ยไม่หยุดเลยลูกแม่
โอ๊ย
เขายัง question ตัวเองอยู่
จริงปะเนี่ย
อีเต๋มึงไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยเนี่ย
ใครวะ
กูว่ามึงรู้นะ
ลูกกูไม่โง่นะเว้ย มึงอยาก
มึงไม่รู้จริงเหรอ
ก็อยากได้ยินอ่ะ
ลูกมึงอะ
ก็อยากได้ยินอ่ะ
ตีมึน
แต่กูคิดว่ามึงรู้นะ
ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
ไม่รู้อ่ แล้วมึงอะ ตั้งแต่เมื่อไหร่
อ้า โอ้ยดูตีนดิ
ไม่รู้ว่ะ กูแค่รู้สึกว่า อยากสนิทกับมึงแล้วก็ ไม่อยากให้มึงสนิทกับใครอะ แค่นั้นอะ
โอเค
ไม่ยอมรับอ่ะ
เอาที่มึงสบายใจอะ
คืนว่ะ
แต่กูว่ามึงหึงกูนะ
แต่ความจริงของฉันรักเราคงเป็นไปดังนั้นไม่ได้
ไวตามิลมีโปรตีนจากพืชกายพร้อมใจพร้อมเราทำได้
คนนี้แหละ ขนลุกไปหมดแล้วเนี่ยอยากให้เห็นอ่ะ
ปีโป้
ไม่ไหวละหนึ่ง
ฉากเมื่อกี้มันมีอะไรวะทำไมถึงร้องไห้ออกมา
มันอึดอัดมากเลยอ่ะนี่แบบแน่นมากเลยอ่ะ
มันดูไม่มีทางไปอ่ะ
เนี่ยเพลงท่อนเนี้ยที่เราบอกตั้งนานแล้วอ่ะรักเราคงเป็นไปดังนั้นไม่ได้อ่ะ
อืม
ใจกูก็อ้าวนะ
ทำไมใจกูมันแบบ
อืม เอาละ
ยิ้
รักตัวดี
มตัวดี มันดูเชิงอ่ะมึง
อืม ดีอ่ะ
จะไปคิดมากทำไม ช่างมันเถอะ อยากทำอะไรก็ทำดิ
น่ะ
ไม่ต้องหาคำตอบแล้ว
อืม
ถ้ามันไม่มีคำตอบอะ
ลูกกูคือแบบมึง
เขาแบบเขา question ตัวเองหนักมากเลยนะ ลูกคนนั้น
ไม่มีนะ
ติวหนังสือปะ
ติวที่บ้านแหละ
แล้วอยากไปไหนปะ
ไปไหนก็ได้อะ
ที่มีมึงเหรอ
แต่ต้องมีมึงไปด้วย
โอ้ย โอ้ ลูกกูขี่แว้นมอไซ
ตัวเล็กไปเลยอ่ะ
ค์ตาเล็กมากอะ
มึงขออะไรวะ
ขอให้จบไม่เศร้า
กูขอว่า ถ้ากูสอบติดนิเทศอนันตศาสตร์ กูจะวิ่งแก้บนจากหน้าบ้านมึง ไปปลายแหลมพรหมเทพ
ฉันคิดถึงภูเก็ตอ่ะ
คุณตำรวจ อ๋อ เหนื่อยแง้วอ่ะ
นูท้อ
หน้าคือเหนื่อยมากอะจะเป็นลมแล้วอะ
ไม่แล้วอะ
เหนื่อยจริงวิ่งจริง
วันนี้ขอแค่นี้ได้ไหมอะ
อ่ะ ให้พักแป๊บหนึ่ง พักได้ แต่ไม่ให้เลิกนะ
แต่ห้ามหยุด หมายถึงอะไรอ่ะ โอ้โหทำไมฝั่งนี้มืดฝั่งนี้สว่างขนาดนั้นนะลูกอ่ะ
อืมแดดลง
โอ้ยกางเกงขามันบานเนี่ยนั่งแหก
ไป
เนี่ย สู้แล้ว
ไป ไป
พักได้แต่ห้ามเลิกนะ
มึงทำไมมันคอนทราสต์ขนาดนั้นนะเสีย เดี๋ยวกูไปเป็นเพื่อน
งั้นเดี๋ยววันจริงกูวิ่งเป็นเพื่อนแล้วกัน
จริงดิ งั้น มึงใส่ชุดนักศึกษาด้วยนะ ใส่ด้วยกัน
มึงกูไม่กล้าคิดเลยอ่ะ
มึงพูดแล้วนะ
说话算数
คำไหนคำนั้น
ไปเป็นคนไม่ชอบสัญญา มาก
ถ้ากูจะทำตามสัญญาได้อะ
ๆมึงต้องสอบติด
มึงก็ต้องสอบติดให้ได้ก่อนนะ
อืม
มึงจะร้องไห้อีกแล้วอะทำไงดีวะอะไรมาอีกแล้วเนี่ย
กูจะติดให้ได้ เราจะไปเรียนด้วยกันนะ
มึงไม่ดีเลยอ่ะแบบเนี้ย
万里迢迢江水为谁能把我阻拦？
มาแล้ว
แม่น้ำนับหมื่นลี้ ก็ไม่อาจกีดกั้นฉันได้
อ่า
万里澎湃江山痴痴我转眼一闪。
อุ้ยลูกกูขยับมือแล้วอะ
ดินแดนกว้างใหญ่นับหมื่นลี้
เขาคงไม่ได้จูบกันหรอกนะมึง
ฉันก็ไปหาได้ในพริบตา
โอ้ยลูกกูแบบไม่ได้แล้วอะ
万里观音我不信世间，万里星河命运无我不认出该如何？
ต่อให้มีเวลามากีดกั้น ใจฉันก็พุ่งไปหาเธอ
แต่ฉันก็ไปหา
แต่ถ้ากีดกั้นด้วยโชคชะตา ถ้าฉันไม่ยอมแพ้ ฉันต้องทำยังไง
อันนั้นเรือบ้านลูกกูออกไปแล้วหรือเปล่า อืม
万里迢迢江水，为谁能把我阻拦？万里澎湃江山，只是我助念一生。万里光阴，我归心似箭；万里星河命运，我不忍去改。如何？如何？ไปดูหยงเจียนบ้านกูไหม
เฮีย
หลีกทางให้เหรอ
ตุ๊กเดินออกไป โอ้ยอะไรเนี่ยตรงเนี้ย
ฉันว่าน้องอ่ะกลัวตูตี้เห่าอ่ะเมื่อกี้
เออ เออแล้วเดี๋ยวแม่รู้ว่ามึง โอ้ยคือน้ำลายแล้วอ่ะ ป้า
อืม
โอ้ยหยงเจี้ยนทำไมดับไปอ่ะ ทำไมไม่ใช้ YouTube Premium
วันนี้เดินเยอะเนาะ
ปวดขา
เมื่อยเลย
นวดให้หรอ
อืม
อืม
เก่งไปหมดเก่งไปหมด
มืออ่ะมือ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย นวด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  มึง โอ้ย เก่งไปหมดแล้ว ปัดออกหรือจับมึงต้องเลือกกันนะปัดออกหรือจับ
จับของเขาหรือเปล่า
พี่ป้าช่วยด้วย
มันดีไปหมดเลยมั้ง
จริงๆอ่ะโอเอ๋วนอนที่นี่เลยมะ โอ้คุณไม่อยู่บ้าน พาเพื่อนแกไปนอนข้างบนสิ
ถึงไหมอะ
กลมโอ้ยกูฟาดทิ้ง ไม่ ล้วงลงไปทำอะไรอ่ะ อืม อืม อื
ดี
ม
อะ ขนลุก
โอ้ my god
แล้วถ้ามีหนานจูเจ๋อสองคนนะ ได้ปะ
อ๋อ
คันจมูก
คันหลัง
คันหลัง
เกาหลังละมึง โอ้
ใจกูก็ไม่ค่อยดีเลยช่วงนี้
ตอนบิดตัวของหนูน่ะแม่เครียดไปหมดเลยลูกเอ้ย มึงทำไมจันดารามากเลยอ่ะ
โอ้
อุ้ยดูท่านั่งดิ โอ้ยป้า ช่วยด้วย ช่วยด้วย ทำไมกูเครียดอะไรขนาดนั้นอ่ะ โอ้ มึง กูว่าแล้วอีป้า
ปฏิเสธตัวเอง
เดี๋ยวกูไปนอนข้างล่างดีกว่า
ใช่ โอ้ยอีกแล้ว แล้วใจลูกกลัว
ทางนั้นก็ไม่น่าจะดีหรอกมึง เย็นเหมือนกันอะ
แล้วใจลูกกลัว
โอ้หุ้นอ่ะเขาพาแฟนมาหาอาม่าแล้ว ถ้าเต๋มีเมื่อไหร่นะ พามาหาอาม่านะ
ไอ้น้องตาลอะไรนี่ใครนะที่เอามาเล่าให้ฟังอะที่มึงพามาบ้านนะ
เอาจริง ถ้ามึงไม่อยากตื่นตี 4แล้วอะ หรือมึงไม่อยากให้กูไปที่บ้านอะ มึงก็บอกกูตรงๆก็ได้นะเว้ย กูเข้าใจ
มันคือแบบ questioning จริงๆอะ กับตัวเองหนักมากคือเหมือนเขาแบบมีความเชื่อว่าหญิงคู่กับชายมาตลอดชีวิตอะ
คือเหมือนในเชิงความรู้สึกอะเขาก็
อืม
เหมือนพยายามที่จะรับมันได้อยู่นะ แต่พอมาถึงเรื่องทางแบบเชิงกายภาพอะเหมือนตัวเขาก็ยังขัดขานตัวเองอยู่อะ
มันปฏิเสธไง
ตอนที่โอเอ๋วเหมือนเริ่มจะแบบส่งสัญญาณไปให้บาสอะแล้วพอบาสเริ่มที่จะรับแล้วส่งกลับอะมันกลายเป็นว่ามันอยู่ในช่วงที่โอเอ๋วเขา
ไปรู้สึกกับอีกคนหนึ่งแล้ว
เออ
พูดไม่ถูกว่ะ
มันมีอะไรบางอย่างอยู่ในใจเราตลอดเวลาเลยอะ
เออมันแบบ
เพราะว่าทุกอย่างมันไม่เคลียร์ทุกอย่างมันไม่ชัดเจนทุกอย่างมันแบบ
อืม
มัน
ฉันก็แบบ
ยังไม่เห็นฉันว่าตอนเนี้ยความเป็นไปก็คือ มันจะต้องไปถึงจุดที่ เต๋จะเลือกที่จะหนี หรือเต๋จะเลือกที่จะยอมรับมันให้ได้
อืม
แต่ฉันว่าเขาจะหนีก่อน
มันอยู่ในขั้นนั้นแหละแบบปฏิเสธหนี
เขารู้สึกว่าตัวเขาปฏิเสธแล้วครอบครัวเขายังไม่ยอมรับกับเรื่องนี้ด้วย
ทั้งๆที่ยังไม่ได้พูดนะแต่แบบเขารู้สึกว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้นแน่ๆเลย
เขาจะรู้สึกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้มันไม่ถูกต้องเว้ยมันไม่ใช่สิ่งที่ควรจะเป็นมันไม่ปกติแต่ระหว่างทางที่คนคนนึงรออีกคนคนนึงยอมรับตัวเองอะ
มันไม่ปกติ
มันเหนื่อยนะเว้ยคนที่รออะ
หัวใจคนรออะ
ใช่
มันท้อนะเว้ยระหว่างทางอะ
และระหว่างทางคือเราทำอะไรไปแล้วเขาปฏิเสธทั้งหมดอะ best scene โวคือที่เปลริมทะเลเอาจริงๆตอนนั้นที่ร้องไห้เราไม่รู้เลยนะเว้ยว่าเราร้องไห้จากอะไรอะ แต่เรารู้สึกว่ามันแบบ มันไม่ใช่การสารภาพรักอะ มันคือการคุยกันอะ พูดตรงๆรู้สึกอะไรพูดตรงๆกับอีกคนนึงอะ ซึ่งอีกคนนึงแม่งทำตัวเหมือนไม่รู้ไม่ยอมรับอะแต่กูรู้ว่ามึงรู้อะ
อืม อืม
ที่กลับมาสนิทกันมากๆเหมือนเดิมแล้วอะแล้วการที่เขาเลือกกล้าพูด กล้าที่จะยอมรับความรู้สึกของตัวเองแล้วพูดออกไปอะ
อืม
แปลว่าเขาต้องพร้อมนะเว้ยที่จะแลกอะ
EP เนี้ยคือสัมผัสได้ถึง Call Me by Your Name แบบ
จับจัดเลยอะ
หนักมาก ไม่ว่าจะเป็นเพลงสกอร์แบบอารมณ์สิ่งที่ตัวละครทำเอาจริงชอบตั้งแต่ซีนแรกที่ดมมะพร้าวเลย
ซึ่ง มูด ความรักความหลงความปรารถนาความใคร่ต่างๆไม่รู้จะ
ต้องการมากอะแต่แบบไม่รู้จะ express ออกมายังไง
ไม่รู้จะแสดงออกมายังไง
เออ
สรุปเบสซีน
เรื่องนี้ละกันซีนบนโซฟาที่แบบ
ที่บนโซฟา
จับขา ฉันรู้สึกว่าเขาพยายามที่จะ แบบ
อุ้ยขนลุกเบส
เขาเรียกว่าอะไรอะส่งความรู้สึกบางอย่างออกไปให้กันอะไร
คือสองคนนี้ในเรื่องเนี้ยเอาจริงๆป่ะพอเขาพูดเรื่องความรู้สึกอะเขาจะเป็นสองคนที่พูดน้อยมากเว้ยแต่การกระทำชัดมาก
อืม ตาแบบ ขนลุกเนี่ย
สายตาการกระทำทุกอย่างชัดมากเว้ยยกเว้นคำพูด
ขนลุกหมดแล้ว เออ
ที่พูดกันน้อยมากๆตั้งแต่ฉากบนเรือ EP ที่แล้วอะที่บอกว่าทำไมไม่พูดกันวะอีผลักกันไปผลักกันมาแล้วดมหัว
อื ม
มันเหมือนแบบคือไม่ต้องพูดแต่เข้าใจขึ้นอยู่กับว่าจะยอมรับหรือเปล่า ไม่รู้จะพูดอะไรเลยอ่ะ ดีมากๆมากๆรอติดตามแปลรักฉันด้วยใจเธอเหลืออีก2 EP ทุกวันพฤหัส2ทุ่มตรงนะคะ ทาง LINE TV Original เท่านั้นนะคะ
LINE TV
แล้วก็อย่าลืมดูช่องของเรานะคะ Puenrak puenreact แล้วมาพบกับคอนเทนต์ดีๆ ในช่องเราด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง วันนี้เราไปแล้วจ้า
บ๊ายบาย
เสียน้ำตาหนึ่งกรุบเบาๆ